วันนี้มาแชร์ทริคปลูกผักในหน้าร้อนสู้กับอุณหภูมิ 45 องศากันค่ะ สิ่งที่สำคัญในการปลูกผักในหน้าร้อนก็คือการเลือกดินนะคะทุกคน เราต้องเลือกดินให้เหมาะสม ดิน SuperTOP ของเรานะคะ ดินโป่ง ร่วนซุย แล้วก็มีธาตุอาหารครบ เหมาะสำหรับปลูกผักในหน้าร้อนมากๆ เพราะเราต้องบำรุงผักให้แข็งแรง และเติบโตได้ดีในหน้าร้อนนะ นอกจากนี้การพ่นละอองน้ำก็จะช่วยลดอุณหภูมิที่ร้อนเกินไปในช่วงกลางวัน ผักไม่เครียด ผักจะไม่มีรสขม และควรทำอย่างสม่ำเสมอ อีกหนึ่งวิธีนะคะก็คือการพรางแสงนะคะ เราจะใช้ซาแลน 50% นะคะ ก็จะช่วยป้องกันแสงแดดที่แรงเกินไป ก็จะทำให้ผักของเรานะคะเจริญเติบโตได้ดีกว่าการโดนแสงแดดที่แรงมากๆ หรือจะใช้วัสดุคลุมดินนะคะ อย่างเช่นฟาง หรือพลาสติกคลุมดินก็ได้เช่นกันนะคะ เพื่อที่จะให้ดินไม่แห้ง และผักเราไม่แคะแกร็นนะคะ สุดท้ายการใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพในการฉีดพ่นให้เหมาะสมตามที่ผักต้องการนะคะ ก็จะเพิ่มการเจริญเติบโต และการทำให้ผักเรามีรสชาติดีขึ้นนั่นเอง เพื่อนๆสามารถนำลองไปปรับใช้กันก่อนได้นะคะ หรือถ้ามีทริคเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ